เงินงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับพื้นที่ หรือกองทุนสปสช.ตำบลเนี่ยสามารถนำมาเบิกเป็นค่าพาหนะในการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยได้หรือไม่ หรือใช้ในการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเดินทางมาร่วมกิจกรรมตามโครงการได้หรือไม่ สำหรับในประเด็นนี้เนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้มีหนังสือตอบข้อหารือนะครับเป็นหนังสือที่สปสช. 3 สปสช. 3.65/6978 ลงวันที่ 3 กรกฎาคม 2562 เรื่องตอบข้อหารือการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ โดยประเด็นหารือก็คือว่า ค่าพาหนะในโครงการเพื่อใช้สำหรับการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยสามารถจะเบิกจ่ายได้หรือไม่ สถานบริการเนี่ยจัดทำโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ซึ่งมีการจัดรถรับส่งนักเรียนมาร่วมกิจกรรมสามารถเบิกจากโครงการได้หรือไม่ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจัดทำโครงการให้คนพิการมาร่วมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ มีการจัดรถรับส่งคนพิการมาร่วมกิจกรรมสามารถเบิกจากโครงการได้หรือไม่ ตรงนี้สปสช.เขาชี้แจงว่าการพิจารณาอนุมัติโครงการเป็นอำนาจและดุลพินิจของคณะกรรมการกองทุน ตามข้อ 16 วงเล็บ 2 กรณีหารือค่าพาหนะในโครงการเพื่อใช้สำหรับการเยี่ยมผู้ป่วย หากคณะกรรมการกองทุนเห็นว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มีความจำเป็น ก็ย่อมสามารถอนุมัติได้ นะครับเพราะฉะนั้น ค่าพาหนะโครงการสำหรับติดตามเยี่ยมผู้ป่วยนั้นเนี่ย ถ้าเห็นว่ามีความจำเป็นก็สามารถอนุมัติได้นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงตามความจำเป็นเป็นรายกรณี ส่วนกรณีสถานบริการจัดทำโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน โดยมีค่า รถรับส่งนักเรียนมาร่วมกิจกรรม และกรณีศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจัดทำโครงการ โดยมีการจัดรถรับส่งคนพิการเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนั้น เป็นค่าใช้จ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเป้าหมายมาร่วมกิจกรรม เพราะฉะนั้นตรงนี้แตกต่างกันนะครับ กรณีที่ ไปเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ย ตรงนี้สามารถ พิจารณาอนุมัติได้นะครับตามความจำเป็น นะครับกรณีติดตามเยี่ยมผู้ป่วยส่วนการ จัดรถรับส่งผู้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาถือว่า เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับเป็นการอำนวยความสะดวก ในการให้ผู้มาร่วมกิจกรรมเป็นค่าใช้จ่าย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยซึ่งอาจจะสปสช.มองว่าอาจจะไม่ใช่การจัดบริการสาธารณสุขตามความหมายของคำว่าการจัดบริการสาธารณสุข นะครับ ซึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยหน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตามโครงการดังกล่าวเนี่ย ควรจะปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของ กองทุนหลักประกันสุขภาพที่มุ่งเน้นให้บุคคลสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงโดยเป็นการจัดกระบวนการ หรือกิจกรรมเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคที่มาดำเนินการในพื้นที่นั้นๆทั้งนี้การพิจารณาอนุมัติโครงการเป็นอำนาจและดุลพินิจของคณะกรรมการกองทุนตามความจำเป็นความเหมาะสม และไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายของกองทุนหลักประกันสุขภาพเกินสมควร เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะแยกออกเป็น2กรณีนะครับกรณีที่หารือเนี่ย ถ้าเป็นการติดตามเยี่ยมผู้ป่วยตรงนี้เขาก็มองว่า ถ้าเป็นค่าใช้ถ้ามีความจำเป็นก็สามารถอนุมัติให้เบิกได้นะครับ ส่วนกรณีโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติด นะครับซึ่งจัดรถรับส่งนักเรียนมาร่วมกิจกรรม และการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยจัดรถรับส่งคนพิการมาร่วมกิจกรรมตรงนี้เนี่ย เป็นการจัดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเป้าหมายมาร่วมกิจกรรม ซึ่งสปสช.มองว่า อาจไม่ใช่การจัดบริการสาธารณสุขตามความหมายของคำว่าการจัดบริการสาธารณสุขตามประกาศนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า กรณีแบบนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ควร นะครับ ไม่ควรที่จะ จัด นะครับเบิกค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรับส่งนะครับเพราะอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขของคำว่าการจัดบริการสาธารณสุข นะครับ